สวัสดี เอฟ ซี ช่องปักหมุดทุกท่านนะคะ ห่างหายกันไปหลายคลิปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดกันเป็นเวลาเกือบอาทิตย์เหมือนกันนะคะ ก็มาคราวนี้แอดก็จะมาพูดถึงนะคะ เกี่ยวกับเจนนี่นะคะ จะมีป้ายโปรโมทซิงเกิลนะคะของ montra ของเจนนี่ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีด้วยนะคะ ก็หลังจากนั้นก็จะมีภาพตอนที่เจนนี่ได้ไปเดินแฟชั่นนะคะ แล้วก็ได้จะเป็นแบบว่า ในเมืองไทยก็มีพูดถึงกันนะคะว่า เอ๊ะใส่ บางคนก็ดราม่าว่าใส่กางเกงในไปเดินอะไรประมาณนี้นะ มันก็เป็นแฟชั่นของเขานะ ก็จะมีภาพ อ่าเหล่านั้นมาฝาก เอฟ ซี กันนะนะ รูปแรกนี้ก็จะเป็นป้ายจากอ่า Times Square นะคะ เมืองโตรอนโตประเทศแคนาดานั่นเองนะ ป้าย บิลบอร์ดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ อลังการงานสร้างเลยนะคะ ส่วนภาพต่อมาเนี่ยนะคะ ก็ ยังอยู่ที่มิลานอิตาลีอยู่นะคะ มีหลายจุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ตามทางเดินลงบันไดเลื่อนต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นในห้างหรือ ทางลงรถไฟฟ้าใต้ดินต่างๆ ก็ มีภาพเจนนี่ค่อนข้างชัดเจนเนาะ แล้วก็มาดูนะคะ เจนนี่ in Paris กันบ้างนะ ก็จะใส่ในชุดที่ สีดำเนาะ ก็ผมสีดำ คือตอนที่ ภาพนี้นะเป็น เป็นชุดเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าก็ เขาจะบอกว่าเจนนี่เนี่ยจะถอดวิกทันทีเลยหลังจบงานแฟชั่นโชว์นะคะ ติดกระทู้ยอดนิยมแพนมียอดเข้าชมกว่า หนึ่งสี่สามเค เลยเนี่ยนะ แล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าเธอโคตรจะ hip เลยนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เจนนี่ดูดีในชุดลำลองมากกว่าเสื้อผ้าที่เธอใส่ไปงานแฟชั่นโชว์เหล่านั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเธอเหมาะกับสีผมดำจริงๆนะคะ ก็จะเป็นอ่าแบรนด์ Chanel นะคะ จะมีกางเกง มิฮาร่า รองเท้า เชลคล็อกนะคะต่างๆ ตาม รูปที่แอดนำมาให้ได้ชมกันนะนะ แล้วก็ นอกจากนั้นนะคะก็ เจนนี่นะคะได้มอบของขวัญเป็นกระเป๋า Chanel นะให้กับคุณ โจอึนบีนะคะ makeup artist ที่แต่งหน้าให้เจนนี่ที่ปารีสครั้งนี้ด้วยนะคะจนคุณอึนบีโพสต์อินสตาแกรม นะคะ แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าได้รับของขวัญจากเจ้าหญิงเจนนี่ประทับใจ แล้วก็มีรูปกระเป๋า Chanel อันนี้นะ แล้วก็แอดจะมาพูดถึงในงาน แฟชั่น ที่มี รูปที่เจนนี่ใส่ เป็นวิกนะคะผมสีทองนะคะแล้วก็ชุดสีฟ้าส่วนกางเกงเนี่ย ก็จะมีคนที่แบบดราม่ามาพูดที่เมืองไทยนะว่า ใส่กางเกงในไปเดินอะไรประมาณนั้นนะนะ คืองานนี้นะเจนนี่โดนลุมถ่ายรูปจนทีมงาน Chanel เนี่ยต้องบอกแขกในงานว่าโชว์กำลังจะเริ่มแล้วโปรดกลับไปที่นั่งของคุณ ต่อไปเรามาดูบทสัมภาษณ์ของเจนนี่จากนิตยสารโวกกันบ้างนะคะ นอกจากเรื่องแฟชั่นแล้วเจนนี่ยังมีงานยุ่งๆอีกหลายสัปดาห์ในเดือนนี้ คุณกำลังจะปล่อยซิงเกิลใหม่ มันจะมันเป็นเพลงที่แฟนๆของฉันและฉันตั้งตารอมาโดยตลอดเธอกล่าวนะคะ ฉันมุ่งเน้นไปที่การสร้างโอกาสให้เราได้เชื่อมต่อและสื่อสารกัน ทำให้เราแบ่งปันประสบการณ์พิเศษร่วมกันและโต้ตอบกับแฟนๆจากทั่วโลก คาดหวังอะไรจากเพลงใหม่ได้บ้างเป็นเพลงจังหวะสนุกที่เชิดชูพลังของผู้หญิงและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงได้เปล่งประกายในแบบของตัวเองอย่างมั่นใจเธอกล่าวนะคะ ก็จะเป็นจากนิตยสารโวกนั่นเองนะคะ เรามาเก็บตกลุกนะชมโชว์ Chanel Collection Spring Summer สองพันยี่สิบห้า ของเจนนี่ที่ปรากฏตัวพร้อมสร้างความเซอร์ไพรส์ด้วยผมบลอนด์โดดเด่นและลุคโทนสีฟ้าสดใสจากคอลเลคชัน Cruise สองพันยี่สิบห้า เรามาดูคอมเมนต์กันบ้างนะคะว่ามีคอมเมนต์อะไรบ้างนะคะ คอมเมนต์ แรกบอกว่าค่ายเลิศมากเล่นใหญ่มากๆโปรโมท กันแบบปังๆตามสถานที่ต่างๆในมิลานด้วยยังไงก็ต้องปังแน่นอนแม่สาว montra นะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่านึกว่าย้อมจริงวิกมีโคนดำด้วยเหรอ วิกผมสีบลอนด์ของเจนนี่นั่นเองนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโคลัมเบียถือว่าดีลงานและโปรโมทได้ดีเลยเพลงยังไม่ออกแต่หารายการวิทยุให้ออกแล้ว และภาพต่อมานะคะก็เป็นไทม์สแควร์เมืองโตรอนโตประเทศแคนาดานะคะ และก็ภาพนี้เป็นการโปรโมทที่เมืองโอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์นะ และภาพนี้ก็เป็นการโปรโมทอยู่ที่ตึก World Trade Center Mexico City ประเทศเม็กซิโกนั่นเองนะคะ และก็ภาพต่อมานี่คือเมืองเดลีและมุมไบประเทศอินเดียนั่นเองนะคะ โปรโมทใหญ่โตกันมากเลยจริงๆนะ ยังมีตามป้ายตามถนนหนทางต่างๆมากมายเลยนะคะ ตามเส้นทางถนนต่างๆนี่เรียกว่าโอ้โห อลังการงานสร้างจริงๆนะ มีแทบจะทุกที่เลยทีเดียวนะ แม้แต่ในยามค่ำคืนก็ยังมีภาพโปรโมทของเจนนี่นี่โหเห็นชัดมากมายเลยเนาะ เป็น new single ที่ สิบเอ็ด October สิบเอ็ด ตุลานี้นะคะ วันนี้วันที่ เก้า ที่แอดได้ทำคลิปอยู่นะ ก็อีก สอง วันเองนะ ก็จะได้ฟังกันแล้วนะ แล้วก็อันนี้ก็เมืองมิลานประเทศอิตาลีนะคะ แล้วก็มาดูคอมเมนต์กันบ้างว่าจะมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มอีกนะคะ คอมเมนต์ อ่าอันนี้บอกว่าโคลัมเบียโปรโมทดีมากนะคะ มากก็ไก่เยอะมากเลยนะ แต่ละเมืองคือรูปแทบไม่ซ้ำกันเลย น่าจะมีโผล่มาอีกหลายเมือง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชอบค่ายโคลัมเบียนอกจากส่งไปเรดิโอที่ใหญ่สุดแล้วในฝรั่งเศส แล้วป้ายก็จัดเต็มหลายประเทศ แล้วก็มาอัปเดตนะ มาอัปเดต อ่าเกี่ยวกับเจนนี่กันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ฉันเพิ่งกลับมาจากปารีส คุณชอบบลอนเจนไหมคะ ฉันรู้สึกประหม่านิดหน่อยเนื่องจากเป็นครั้งแรกที่เปิดเผยเรื่องนี้ แต่ฉันหวังว่าคุณจะชอบนะคะ การปล่อย montra ก็ใกล้เข้ามาแล้ว ทุกวันทุกวันดูเหมือนจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว และทุกคนก็ตั้งตารอคอยอยู่ใช่ไหมคะ เจอกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ ฉันจะแวะมาอีกแน่นอน แต่ละคอมเมนต์ก็จะแบบว่าชมเยี่ยมยอดนะคะ ส่วนภาษาไทยในการออกเสียงก็จะอ่านเป็นว่ามนตรานะคะ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะบอกโปรโมทดีมากสุดยอด ยิ้มทีใจละลายอะไรประมาณนี้เลยนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะชื่นชมนะ แล้วก็ บอกว่าทำสีผมใหม่โหแปลกตามาก ค่ายโคลัมเบียโปรโมทเจนนี่หลายที่หลายประเทศมากๆ แบบไม่มีกั๊กเลย ป้ายก็แตกต่างกันด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันอ้าปากค้างและยิ้มอย่างสดใสเจนนี่พบกับฉันในเมืองของคุณ มนตาฉันแทบรอไม่ไหวแล้วฉันตื่นเต้นที่จะได้ฟังเพลงใหม่ ฉันจะฟังแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างคะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวของเจนนี่นะคะที่จะออกซิงเกิลใหม่ตัวนี้นะคะก็ทุกคนก็ตั้งตารอกันเนาะก็หวังว่าจะถูกใจนะคะก็อย่าลืมติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ